สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเป็น Mega Moto ครับ
รถครอบครัวเข้ามาอีกแล้วนะครับคันที่แล้วที่บอกว่าสวยกริบเนี่ยไปแล้วเรียบร้อย
ครับผม ใช่
นะครับผมก็คือตามความพอใจของลูกค้าอยากได้เพิ่มวันนี้ทางร้าน Mega Moto นะครับคัดสภาพอย่างดีมาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Toyota Harrier V6 นะครับรถคันนี้จะเป็นขับ 4 แบบ Full Time
ครับผม
นะครับสีสวยทั้งคันภายในสีเบจและมี rack หลังคามาให้ด้วยสำหรับใครที่จะไป
ใช่ฮะ
camper camping ต่างๆ สามารถเอาสัมภาระเก็บข้างบนได้นะครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับผมจัดให้กับคุณผู้ชมราคาโคตรถูกแน่นอนนะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ มาฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Harrier คันงามคันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยฮะ
ครับ ครับผมก่อนที่เริ่มข้างหน้าเดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ
ครับผม
กระจังหน้านะครับผมโลโก้นกทองนี่สภาพสวยงามเลยนะครับผมกรอบโครเมียมก็ยังถือว่าเงาสวยงามอยู่นะครับ
ฮะ
กระจังหน้าไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับเรือนไฟคันนี้ก็ถือว่าสภาพใสสวยงามเลย reflector ข้างในนี่ชัดๆเลยนะครับแต่ละคันนี้นี่ได้สเกิร์ตแต่งของเจ้า Harrier ตรงรุ่นมาด้วยนะครับผมเขามีครบมาถึง4ชิ้นรอบคันเลยนะ
ครับผม
ก็สวยงามดูลงตัวมากๆเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะสีสันตัวถังนะผมบอกแล้วนะว่าสีสวยทั้งคันนะคุณผู้ชมครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะ
ใช่ครับ
เวลาออกแดดคุณจะเห็นประกายเมทัลลิกออกมาเป็นไง
ใช่ครับผมก็ต้องบอกว่าสีเทานี้คือเจ้าของเขาทำมาเพราะความชอบนะว่าเป็นสีเทาที่มันร่วมสมัยมันดูดีดูแบบดูใหม่นะครับผม
ครับ ใช่ฮะ
ล้อต้องบอกว่าเป็นล้ออันนี้จะเป็นล้อตรงรุ่นของเจ้าLexus RX 350 ซึ่งเป็นตัวที่เป็น gen ใหม่นะพอเวลามาใส่กับเจ้า gen นี้ผมว่ามันดูลงตัวมากๆนะและเป็นล้อขอบ18ล้อแท้ของจากโรงงานโตโยต้ามาบอกเลยว่าแข็งแรงแน่นอนและที่สำคัญได้เป็นยาง Dunlop ปี 2022 ด้วยนะถ้าคุณผู้ชมเอาไปใช้ก็ใช้งานได้ยาวนานเลยครับ
โอ้โห ฮะคุณผู้ชมฮะตัวถังด้านข้างฮะมิติด้านข้างฮะความสวยความงามของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับตัวถังเดิมนะกาบเกือบทุกอย่างคุณเห็นไหมแนบสนิททั้งหัวจดท้ายเลย
คุ้ม ใช่ครับผมที่บอกมีสเกิร์ตข้างมารอบๆคันครบเลยนะครับแล้วก็ตัว water guard ก็ยังถือว่าอยู่ครบนะแล้วก็คันนี้ผมต้องส่วนตัวผมชอบนะเขามาในแนวแบบ
ครับ เป็นไง
Japan Style ที่เป็นฟิล์มหน้า3บานใสนะครับผมแล้วก็นี่ข้างหลังจะเป็นทึบงี้นะบอกเลยว่าดูหรูดูดีเลยนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
อีกหนึ่งอย่างเลยที่ผมจะพูดหลายๆคลิปว่ามันมีร้าวเนี่ยเราไปใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มคันนี้เพิ่มมาให้แล้ว
ครบเลย
ครบเลยก็คือจะเป็นตัวขาของเขานะครับที่ใส่ไปในรางนะแล้วก็จะมีตัว rack ของเขาที่เป็นเหล็กนะบอกเลยว่าแข็งแรงมากเห็นไหมนี่บอกเลยว่าดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้จริงนะถ้าคุณผู้ชมมีสัมภาระหนักๆนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็
โอ้โหแข็งแรงมาก ครับ
มีตาข่ายครอบมาให้ครบด้วยนะครับล้อหลังของเจ้า Lexus RX 350 ล้อแม็กเขาก็ถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นยาง Dunlop ปี 2022 เช่นกันครับ
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งซ้ายนี่ไฟก็ถือว่าใสสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผม reflector ชัดๆเลยแล้วก็ตัวสีพอออกเนี่ยที่พี่เบนบอกก็จะมีประกาย metallic ขึ้นสวยงามนะครับ
ใช่ฮะ สวยงามมากฮะคุณผู้ชมครับผมตัวถังคุณโดนดูดิ
นี่บางๆใช่แล้วครับผม
โอ้โหเดิมๆบางๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมสันเสริญคุณเห็นมานี่โอ้โหคมกริบ
ใช่ครับผมแล้วก็ล้อฝั่งหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับผมสภาพล้อแม็กเขาก็สวยงามเช่นกันนะครับผมมาพร้อมกับยาง Dunlop ปี 22 เช่นกันครับผมก็เอาไปพร้อมใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับภาษีคันนี้เป็น 20 กันยา 2566 ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างฝั่งนู้นที่ผมลืมชี้ดูนะคือกระจกนี่เขาได้ครอบโครเมียมมาด้วยนะซึ่งปกติมันจะเป็นตัวสีเดียวตัวรถใช่ไหมของอันนี้ก็เป็นของแต่งนะครับครอบโครเมียมเข้าไปนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับตัวถังฝั่งด้านซ้ายฮะแน่นอนนะฮะว่าเราคัดสรรเกรดมาให้คุณผู้ชมแน่นอนเพราะฉะนั้นนะสวยงามทั้งคันนะฝั่งด้านซ้ายทุกอย่างกับเกือบทุกอย่างของเขาก็แนบสนิทเช่นกันนะ
ใช่ครับผม water guard ฝั่งข้างซ้ายเขาก็อยู่ครบๆเช่นกันนะครับนี่ล้อเจ้า
ครับผม
RX 350 นะครับผมสภาพล้อแม็กเขาก็สวยงามมากๆเช่นกันนะยาง Dunlop ปี 22 พร้อมใช้งานเช่นกันครับ
มาดูด้านบ้านท้ายความอลังการของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ นี่เริ่มก่อนเลยนะสิ่งที่หายากของเจ้ารุ่นนี้เลยเขาเลยนะนี่ได้ไฟท้ายแต่งมาเลยนะเป็นสี
สวยมาก
smoke ทั้งซ้ายขวาเห็นไหมนี่ไฟท้ายแต่งเขาดูสวยงามดูดีมากๆเลยนะ
ครับผม
โลโก้ Harrier นี่อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะครับผมแล้วก็นี่โลโก้นกทองด้านท้ายเขาก็เงาๆสวยงามเช่นกันครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะฝั่งด้านขวามือผมฮะ 3.04 นะฮะโลโก้ยังอยู่ครบนะไฟท้ายผมบอกคุณผู้ชมเลยสวยและล้ำสมัยมาก
ใช่ครับผมแล้วก็นี่นะที่บอกมาครบ4ชิ้นนะครับผมก็สเกิร์ตด้านล่างมาครบ4ชิ้นเลยแล้วก็มีนี่ตรงตูดนะ
โอ้โหวิง
เอาไว้วางเครื่องดื่มอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
<laughs> ก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็มีสปอยเลอร์ตรงที่ข้างบนมาให้ด้วยนะครับผมก็
ครับผม
accessory เขาเนี่ยถือว่าของแต่งค่อนข้างครบถ้วนนะและคันนี้นี่ใส่กล้องถอยมาให้ด้วยนะครับผมก็ใช้งานได้ถือว่ากล้องคมชัดเลยนะครับ
ครับ มาฮะ
มาห้องสัมภาระกัน
ห้องเก็บสัมภาระของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับผมเดิมๆอ่ะ
นี่จะให้ดูก่อนเลยว่าอันนี้ที่ผมวางไว้เนี่ยคืออันนี้มันเป็นยางขอบกระจกเดิม ซึ่งถ้าคุณผู้ชม ไม่ชอบอันที่ใส่อยู่ตอนนี้คือว่ามันจะเป็นขอบดำใช่ไหมของเดิมมีให้นะแต่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาใส่มาเพื่อให้มันกระชับมากขึ้นผมบอกเลยนะว่าเก็บเสียงเนี่ยโหดีเลยนะแล้วเวลาปิดประตูนี่มันดูกระชับมันดูแน่นมากนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่ห้องของสัมภาระของเขานี่เดิมๆนะครับผมสภาพสวยงามเลยแล้วก็อันนี้มันจะเป็นที่ติด ตรงคอเขานะนี่ติดให้ดู
ครับรัดไปตรงคอนะครับคุณผู้ชมครับผม
นี่รัดไว้คออย่างนี้ ฝั่งนี้เช่นกันนี่มันก็จะรัดตรงคอมันไว้อย่างนี้นี่เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้นี่
เกี่ยวไว้กึบกึบ
นะครับผม ปึ๊กนี่ก็จะดูสวยงามดูเรียบร้อยนะครับผมเวลาเราปิดเขาก็เลื่อนมานี่เห็นไหมตัว
เท่านั้นเอง
ปิดบังตาสัมภาระเขาก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่จะให้ดูอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นพรมกระดุมมาใช่ไหมก็ทำให้ท้ายเราเนี่ยไม่สกปรกง่ายนะ
ใช่ครับ
ตัดมาให้ตรงรุ่นเป๊ะๆเลยนี่ตัวของเดิมเขาก็อยู่นะครับ นี่แล้วก็คันนี้มีการติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดเป็นถังโดนัทอย่างดีมาเลยนะก็ดูเห็นไหมท้ายดูเรียบร้อยมากๆนะครับแล้วก็ช่องเก็บของซ้ายขวาเขานี่ยังอยู่ครบถ้วนนะแม่แรงก็ยังอยู่นะครับบล็อกฝั่งนี้ก็ยังอยู่นะแล้วก็นี่เห็นไหมที่เก็บของพลาสติกของเขายังอยู่ครบถ้วนเลยแล้วก็พับเบาะให้ชมเลยสไตล์
ครับผม
Harrier นะครับผมก็ต้องพับเบาะอเนกประสงค์ได้นะครับ
มา ดูหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับผมเพราะว่าคือบางคนนะฮะอาจจะอยากได้แบบเขาเรียกว่าห้องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างแบบใหญ่วางไว้ของได้เยอะ
นี่อ่ะ
นี่ Harrier ก็สามารถทำได้
เพิ่มพื้นที่สัมภาระกันไป เดี๋ยวปลดออกกันปลดตึก กดจึกนี่ก็นี่แค่นี้เรียบร้อยคุณผู้ชมก็สามารถใส่ของเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้แล้วก็ถ้ายังไม่จุใจก็สามารถเอาตัวม่านบังตานี้ก็ออกได้เช่นกันนะครับ
นี่ เป็นไง ใช่ฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส 1MZ นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน6สูบแบบ V 3000 cc ครับ
ครับผมและอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมนะฮะเมื่อกี้นะฮะว่าคันนี้นะเดินทางด้วยนะฮะสองระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินนะฮะแล้วก็แก๊ส
ใช่แล้ว
LPG นะตอบสนองแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับใครหลายๆคนที่อยากได้รถครอบครัวและประหยัดแบบนี้นะฮะผมแนะนำคันนี้เลยนะและอีกหนึ่งอย่างฮะคันนี้เดินทางไกลได้ผมรับประกันแน่นอนฮะว่าเดินทางไกลได้นะไม่ได้มันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับผม ครับผมแล้วก็เราบอกอีกอย่างด้วยว่าคันนี้เจ้าของเก่าเขาเพิ่งได้มีการ service ระบบเกียร์ไปก็คือว่าถ่ายน้ำมันเกียร์ล้างกรองเกียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ท่อ
ครับ
ID เนี่ยมีการล้างท่อ ID มีการตั้งวาล์วมีการเปลี่ยนหัวเทียน
โอ้ โอ้
คอยไฟ6ตัว
โอ้โห
ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อวานเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลย
ครับ นี่ของใหม่เลยเมื่อวานเลยนะ
นี่นะ เมื่อวานเลยก็คือสตาร์ทแล้วมันอืดๆนี่แบบไม่ทันใจก็สตาร์ทขอพี่ก๊อฟเปลี่ยนเลยดีกว่าก็ชึ่งใหม่เลยนะครับผม
สดๆร้อนๆ ไปเลย โอ้โห
อีกหนึ่งอย่างด้วยหม้อน้ำก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมก็บอกที่เบนบอกแล้วเดินทางไกลได้สบายใจได้เลยครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็พี่ก๊อฟนี่ตัวกันความร้อนเดิมของเขานะก็ยังอยู่นะครับผมสติ๊กเกอร์นี่มาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับเพจเดิมคู่ตัวฝั่งนี้เลยนี่
นี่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 โอ้โหเป็นไง
อยู่เดิมครบๆกันเลยครับอีกหนึ่งความเดิมของเจ้า Harrier คันนี้นะครับนี่กระจกหน้าเดิมโรงงานโตโยต้านะครับนี่ตรงกระจกเล็กตรงนี้โตโยต้าเช่นกันบานหน้าฝั่งข้างซ้ายนะครับโตโยต้านะครับผมอันนี้แดดมันสะท้อนนะมันอาจจะจางๆเลยนะครับนี่โตโยต้าบานนี้ก็โตโยต้านะครับ แล้วก็หลังบานเล็กนี่โตโยต้านะครับกระจกฝาท้ายนี่เลยโตโยต้า มานี่ โตโยต้านะครับหลังขวาโตโยต้าที่บานกระจกใหญ่ก็โตโยต้านะครับแล้วก็ฝั่งคนขับ นี่โตโยต้าเดิมครบทุกบานครับ
มาถึงด้านภายในเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมนี่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะครับผมหนังวุ้นข้างบนนี่สภาพหนังสวยงามมากๆนะครับด้านข้างก็สภาพสวยงามเช่นกันลายไม้เงาสวยงามไม่มีแตกไม่หักไม่มีร้าวนะครับ
ครับผม
ช่องใส่ของด้านข้างอยู่ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ตรงช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่ะลงอีกทีนะครับ
มองข้างปรับไฟฟ้าฮะคุณผู้ชมครับไปทางซ้ายครับ
ครับ ซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลงครับผม
ลงครับใช้งานได้ครบครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะภายนอกสวยภายในนี่แน่นอนฮะต้องสวยแน่นอนคุณผู้ชมฮะลองดูนะสภาพเบาะหนังของเธอนะขาวสะอาดและสวยงามนะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างของเขาไม่มีร่นเลยนะคุณผู้ชมครับผมทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนี่
ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ต่อมาฮะที่ด้านแดชบอร์ดหรือด้านคอนโซลด้านหน้าของเธอกันบ้างฮะใหญ่โตอลังการมากฮะคุณผู้ชมครับคอนโซลเดิมๆสวยงามนะฮะผมบอกเลยว่าสวยงามนะและตรงนี้นะฮะมีที่ติดตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ใช่ครับ ที่จับโทรศัพท์
จับโทรศัพท์ให้เรียบร้อย
นี่จะติดให้ดูเลยอันนี้ผู้ชมอาจจะงงว่ามันติดยังไงแต่คือต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นเคสที่มีระบบแม่เหล็กอยู่ในนี้นะซึ่งเคสผมเนี่ยมันมีแม่เหล็กอยู่นะนี่กรึบนี่แค่นี้เองแล้วเราไม่ใช้โทรศัพท์ก็เอาออก
นะฮะคุณผู้ชม ครับ แค่นี้เอง ใช่ครับคุณผู้ชมฮะมาดูนะฮะด้านจอทุกอย่างนะสวยงามแล้วชัดเจนนะทุกอย่างยังเป็นของเดิมของเธอนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
control ตรงกลางนะระบบวิทยุระบบแอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมมาจากโรงงานเลยนะระบบเกียร์แน่นอนนะคุณจะได้กับเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับผมและตรงกลางนะวางของไว้ได้นะฮะตรงพื้นฮะแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากก็คือนี่เขาเรียกว่ากล่องตรงกลางนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่
คุณดูนะมันคือแบบมันหลาย step มากนะ
ใช่สำหรับเจ้า Harrier รุ่นนี้นะ
เปิดมาวางของได้นะฮะคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็คือที่เขี่ยบุหรี่นะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็เปิดมาอีกคุณดูดิ
นี่ นี่ไง
ดูดิชั้นที่สอง
ต้องบอกว่าเจ้าของคันนี้คือสายเดินทางมากเลยนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับผมวางของวางแก้วน้ำได้เปิดอีก
ไม่พอนี่ขออีก2แก้วอยู่ตรงนี้เลยนี่วางได้ครบถ้วนเลยนะแล้วก็อยากจะบอกว่าคันนี้เขาติดนี่มาเพิ่มมาให้ด้วย
วางแก้วน้ำได้อีกคุณดูดิ โอ้โหเยอะมาก
จะเป็นตัววัดโวลต์ซึ่งถ้าแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมบอกเมื่อวานแหละว่ามันสตาร์ทมันอืดๆเพราะตัวนี้แหละมันดังผมก็เลยเปลี่ยนแบตเลยเพราะว่ากระแสมันต่ำใช่ไหมแล้วก็จะมีตัววัด
ใช่
temp ด้วยซึ่งถ้าอุณหภูมิเกินจนแบบเครื่องเริ่มอันตรายแล้วมันก็ร้องเตือนให้เช่นกันก็อันนี้เจ้าของเขาติดมาให้ครบถ้วนเลยพร้อมเดินทาง
โอ้โห มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมฝั่งคนขับนี่หนังข้างบนที่เป็นบุนุ่มนะครับสภาพสวยงามเช่นกันนะครับแล้วก็หนังด้านข้างก็สวยงามนะลายไม้เงาๆสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักนะครับปุ่มอยู่ครบถ้วนไม่แตกเช่นกันนะครับแล้วก็มีช่องใส่ของได้นี่พร้อมใช้งานไม่แตกเหมือนกันนะช่องลำโพงสวยงามเลยนะครับมากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับสักครู่นะครับ ไปทางขวา ซ้าย ขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมไปโดนปุ่มพับกระจกมันนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะก็คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
สวยงามอาราอารามออร่าของเธอนี่สวยมากสวยจัดนะฮะคุณผู้ชมครับไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างไม่มีร่นฮะทั้งเบาะนั่งครับกับพนักพิงฮะนี่ฮะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยเจ้า Harrier ตัวนี้เขาก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าโรงงานมาจากโรงงานเลยนะที่เป็นข้างเดียวนะครับเดินหน้านะครับ
ข้างเดียว
แล้วก็ถอยหลัง กระดกหน้านะครับขึ้นลงกระดกด้านหลังขึ้น แล้วก็ลงนะครับแล้วก็พนักพิงขึ้น แล้วก็ลงครับนี่ใช้งานได้ปกติครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะพวงมาลัยของเธอนะฮะอีกหนึ่งอย่างนะซึ่งเป็นพวงมาลัยเดิมแล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าสวยมากฮะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะฮะโดดเด่นด้วยโลโก้โตโยต้านะมาพร้อมระบบ
ใช่ครับ
SRS หรือว่า Airbag นั่นเอง
ใช่แล้วครับ
นะคุณผู้ชมครับผมต่อมาฮะนี่ฮะที่ด้านไม้นะฮะสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้วิ่งมาเพียง 244,296 กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายทำไมแท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
บนหัวผมฮะมีอะไรกันบ้างฮะไฟตรงกลางนะฮะตำแหน่งติดทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมครับบังแดดฝั่งด้านขวาครับผมเปิดลงมานะฮะคุณผู้ชมครับคุณจะพบกับกระจกแล้วก็มีไฟแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะฮะ
ใช่แล้ว
ฝั่งด้านซ้ายมือผมเช่นกันฮะเปิดลงมาฮะคุณผู้ชมครับมีกระจกแล้วก็ไฟแต่งหน้าให้มาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
อีกหนึ่งออปชันของเธอนะฮะก็คือบนหัวเรานี่เองฮะโอ้โหต้องบอกว่า
เติมเต็ม
อลังการ
เติมเต็ม
เต็มๆใช่ฮะ
สำหรับสายท่องเที่ยวเลยนะเพราะคันนี้บอกเลยว่าของเขาเรียกว่า
ใช่
accessory มาเต็มแล้ว
ครับผม
ขาดไม่ได้เลยต้องมี moonroof ด้วยเพื่อเพิ่มอรรถรสเขานะ
แน่นอนฮะ ครับ
กระดกก่อนดีกว่านี่เพื่อระบายอากาศนะครับบางทีไปจอดตากแดดอะไรอย่างนี้นะระบายอากาศเขาก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเวลาเก็บลง เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่แล้วก็เปิดออก นี่โล่งๆกันเลย
แล้วต้องบอกว่าบานใหญ่มาก
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าคือตัวผมเองอ่ะก็ใช้รถสไตล์แบบนี้เช่นกันนะ
โอ้โห อ่า
การที่มี moonroof อีกอย่างมีประโยชน์มากเลยนะผมเก็บของเนี่ยผมยืนตรงบ่าเก็บอย่างนี้เลย
เออใช่ว่ะ
เก็บง่ายนะเพราะตัวผมเองก็ใช้รถสไตล์อย่างนี้แต่งแบบนี้เป๊ะเลยก็มี moonroof ก็มีประโยชน์โผล่ขึ้นไปเก็บได้เลยนะส่วนเวลาปิดแล้วก็เก็บเข้า
ครับผม
นี่ ลื่นๆเลย นะ รับอากาศแล้วก็ปิดแดดร้อนปิดม่านไปนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างขวานะครับผมนี่ข้างหนังบุนุ่มข้างบนสภาพสวยงามมากๆเช่นกันนะครับหนังด้านข้างก็สวยงามเลยนะลายไม้เงาสวยงามปุ่มอยู่ครบแล้วก็ที่ขีดบุหรี่ก็ยังอยู่นะเอาออกได้ครบถ้วนปกติเลยแล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผมมีช่องใส่ของเล็กๆมาให้ด้วยก็พร้อมใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้า <laughs> แม่เราหยุดกันไปหลายวันนะเริ่มงงแล้วเนี่ยกระจกไฟฟ้านะครับลงขึ้นนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยนะครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะฮะว่าคันนี้นะภายในใหม่มากนะคุณผู้ชมครับผมหนังหนึ่งทุกอย่างเรียบร้อยฮะมือจับเรียบร้อยฮะทีมลายไม้สวยงามช่องลำโพงข้างล่างไม่มีแตกนะฮะเก๊ะเขี่ยบุหรี่ยังอยู่นะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้าฮะ ลงอย่างลื่นนะฮะคุณผู้ชมครับขึ้นอย่างไวนะฮะและแน่นอนนะฮะรถใหญ่ๆแบบนี้นะเขามีแอร์แถว2มาให้คุณผู้ชมด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
รับรองนะฮะว่าไม่ต้องกลัวนะฮะว่าความเย็นจะไม่ถึงข้างหลังนะฮะเรียกว่าหนาวไปเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่
มาถึงเบาะที่นั่งด้านหลังเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับผมสวยงามนะทั้งเบาะนั่งพนักพิงหนังหนึ่งทุกอย่างเรียบร้อยไม่แตกไม่ขาดได้ไม่มีล้นตรงกลางของเขายังให้พักเท้าแขนมาอีกนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมก็ต้องบอกว่า
ครับ
Harrier นี่เบาะเขาสามารถเลื่อนได้ด้วยนะซึ่งสามารถเลื่อนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมแล้วก็เวลาเลื่อนออกอย่างนี้แล้วก็เวลาเก็บเบาะขึ้นจะให้ผู้ชมดูอีกทีนะครับเพราะตอนนี้ผมเลื่อนออกเห็นไหมของพี่เบนซ์จะอยู่ในตำแหน่งเดิม
มา ใช่ครับผม
ทันทีที่ผมพับลงปุ๊บนี่เอาขึ้นอีกทีเห็นไหมมันก็จะกลับคืนอย่างนี้เลยนะครับผมก็ใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับ
มันจะกลับไปตำแหน่งเดิม ครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Harrier V6 คันงามคันนี้นะครับ ที่เขาแต่งมาแล้วบ้างเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้อย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไปนะครับ สามารถเข้าแคมป์ได้เลย
ใช่
นะครับ นี่เลยนะครับ สภาพเธอนะครับ เห็นไหมฮะ
สวยมากอ่ะ
สวยอ่ะ
ตอนนี้คือเรา
สวยมากอ่ะ
เปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดเหม่งให้ดูเลยนะครับ เพื่อจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภายในแบบชัดเจนนะครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ
คือต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขาเนี่ยเขาปั้นคันนี้มาเพื่อเดินทางจริงๆนะเพราะว่าอ
ใช่
c เซสซอรี่เขาเนี่ยผมว่าผมให้ 95% เลยเขาแต่งแบบเดียวกับผมเลยเพราะผมจะเป็นคนแบบบ้า gadget บ้า gadget กระจุกกระจิกอ่ะ
อ่า
คือถ้าอย่างเงี้ยรถผมขึ้นมีทุกคันรถผมตัวชาร์จที่เป็น
อ่า
USB อย่างเงี้ยผมทำเพิ่มทุกคัน
อ่า
ติดเทมเพิ่มผมก็ทำทุกคัน
อ่า
อย่างรถที่ผมเลือกขับรถทรงนี้เหมือนกันผมก็มีแหลกหลังคาพร้อมเดินทางเลยอ่ะคือแบบ
ใช่ คือทรงเดียวกับรถคุณเลย
ใช่
นี่นะฮะข้างหลังเห็นไหมฮะ โอ้โห ภายในเบสของเธอ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ มีแอร์แถว2ด้วยนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะครับ
ใช่นี่ให้ฟังนิดนึงเนี่ย
เห็นไหมฮะ เอารีไป
เพลงนี้ยังแบบโอ้โหคลาสสิกเดินทางเลย
ใช่นะครับผ้าหลังคาเธอสวยงามนะครับ
แป๊บนึง
เห็นไหมฮะ หัวหมอนใช้ได้หมดทั้ง3หัวเลยนะครับ แมนวลนะครับ
อ่ะเดี๋ยวออกซอยแล้วเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับสักครู่นะ
นี่ ครับ เดี๋ยวจะกดให้เป็นทั้งระบบแก๊สและระบบน้ำมันแต่ตอนนี้แก๊สใกล้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ เก็ตหมด
เหรอ
เดี๋ยวเอาน้ำมันก่อน
เอาน้ำมันก่อนนะ
ให้เห็นเลย
ไปแล้วนะครับ ดูสิครับว่ามันอืดหรือเปล่าครับ
นี่เริ่มจากเกียร์หนึ่งนะ
ไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เครื่อง V6 ครับ โอ้โห พร้อมยางใหม่นะครับ
โอ้โห
เห็นไหมฮะ
วิ่งนิ่มอ่ะ
วิ่งนิ่มนะครับ ความนิ่มนวลของเธอนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วด้วยนะครับ
โอ้โหไม่ได้ขับโล่งๆอย่างนี้มานานเลย
ยาง ดูดิ ยาง4เส้นก็เท่าไหร่แล้วครับ กูว่ามึงวิ่งเร็วไปแล้วนะครับ โอ้โห
อ้าวให้ดูว่ารถ SUV ก็แบบนะครับ
เห็นไหมฮะจำคอสะพานเลยนะครับ
สำหรับทำความเร็วสูงก็ยังใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ตัวเกียร์เขาเนี่ยก็จะสามารถ Tiptronic ได้ก็โดยการผลักมาปุ๊บนี่4นะ ต้องกดที่พวงมาลัยลืมนี่3 2
ชิปดาวได้นะครับ
ใช่แล้วนี่เนี่ยอันนี้ลงมา2นะ สักครู่นะครับรถติดนี่2นะปื๊ด กดนี่3เห็นไหมมันจะขึ้นนะ3 4นี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่ามันใช้ได้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันใช่ไหมโดยมันเปลี่ยนได้ง่ายดายเลยนะก็คือตรงนี้มันจะเป็นเกแก๊ส
ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่ผมบอกว่าคือผมใช้น้ำมันใช่ไหมไฟมันจะดับหมดเลยพอผมกดมาเป็นแก๊สปุ๊บนี่เห็นไหม นี่ถ้าตรงนี้ตรงกลางตอนนี้หยุดกระพริบก็คือแปลว่าสถานะของเขาตอนนี้ก็คือพร้อมใช้ที่เป็นระบบ
แก๊ส
แก๊สแล้วซึ่งตอนนี้รถใช้แก๊สอยู่
เฮ้ยปุ่มเขาไฮโซอ่ะดูดีเลยอ่ะ
ใช่
ใช่คือเจ้าของเขาบอกว่าเขาทำตีเงี้ย
แก๊สหมด
แก๊สหมด แต่ว่าอันนี้ผมการันตีให้เลยนะเอาหัวผมการันตีเลยแก๊สใช้งานได้ปกติแน่นอนแต่ว่า
ครับแต่ว่าแก๊สหมดมันจะพริบอย่างนี้
ใช่มีมันจะดังเตือนติ๊ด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 มีแก๊สก็คือรู้แล้วว่าเป็นแก๊สหมดแล้วมันก็จะวิ่งกลับมาเป็นน้ำมันให้ผู้ชมอัตโนมัติเลย
อ๋อสับออโต้ด้วย
ใช่อันนี้
เห็นไหมฮะลองรถ
นะ ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ที่บอกว่าคันนี้มีกล้องถอยอ่ะเขาจะอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ซึ่งมีเกียร์พอดีเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูแต่ว่าก็ต้องบอกผู้ชมว่าพอใส่เกียร์ถอยปุ๊บภาพเกียร์กล้องถอยเนี่ยเขาจะขึ้นมาที่ตรงนี้
ครับ
ก็คือใช้งานได้ปกติเลยก็ภาพคมชัดด้วย
ไฟเขียวแล้วครับไปเลย ครับ พูดเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่าง
เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นอนครับผมแล้วก็ขับเนี่ยมันตื้อๆสไตล์เครื่อง V6 3,000 cc เลยแล้วก็เกียร์ก็เปลี่ยนนิ่มปกติเลยครับทั้งตัวที่เป็นตัวแบบ manual นะที่เป็นแบบ Tiptronic แล้วก็เกียร์ D ธรรมดาใช้งานได้ครบถ้วนเลยแล้วก็ระบบ overdrive เนี่ยเขาก็ใช้งานได้ปกตินะช่วงล่างครับสมบูรณ์ไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็
ครับ
feel ของ Harrier เขาเนี่ยยังไงก็นุ่มนวล
ใช่
เอาจริงๆเนี่ยเขานุ่มนวลแม้กระทั่งเขาเป็นขอบ18ที่เป็นล้อของ Lexus RX 350นะผมว่า feel มันก็ยังมีความเป็นนิ่มนุ่มนวลอยู่เลยอ่ะแล้วก็กัดล้อใหญ่ๆที่ได้มาด้วยมันทำให้รถเขาดูลงตัวดูดีด้วย
ครับ
คุ้ม
อย่าลืมนะครับว่า Harrier ก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีประจำร้านมีหลายๆคนรออยู่นะครับซื้อให้ทันแล้วกัน
ใช่
ต้องบอกกับผู้ชมเลยนะครับว่าเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหเป็นวันที่พวกเราแทบไม่ได้ทานข้าวอ่ะ
ใช่ครับผม
ปิดไปทั้งหมด12คันต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากเมกะโมโตทุกท่านนะครับที่อุดหนุนและให้ความเชื่อใจเราเสมอมา
ครับ ใช่ฮะ
และอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่เราคัดเข้ามาแบบจริงจังนะครับน้องอุ้มเขาไปส่องโปรไฟล์เจ้าของเก่าด้วยนะว่าเขาโอ้โห
ครับ ใช่ฮะ ว่าเขาทำขนาดไหนเล่นยังไง
ได้ข่าวว่าเขาละเอียดแบบคุณเลยเอาพรมมาซักใช้แปรงใช้นู่นโอ้โห
<laughs> หรือทั้งคัน ใช่ครับ
รถมันถึงได้ออกมาดูดีขนาดนี้นะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่ผ่านการติดแก๊สมาแล้วประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับและแก๊สที่ใช้นะครับเป็นถังหัวฉีดอย่างดีจากแมกเนตเราเช็คสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับจัดให้กับคุณผู้ชมถูกๆไปเลยครับ
ใช่ฮะ
229,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
คันนี้เริ่มต้นดาวที่ 49,000 บาทเท่านั้นเองฮะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกเราไฮวอล์กนะครับ วันที่ 8 กรกฎาคมนี้เจอพวกเราที่ร้านลูฟนะครับ เกษตรนวมินทร์นะครับ วันที่ 8 ที่เจอพวกเรามาเรียนสนุกกับพวกเราได้นะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 8 กรกฎาคมนี้ร้านลูฟเจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ